จานทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นอันที่เราไปผสมกันในกระทะ ส่วนทางขวา สวัสดีค่ะ วันนี้วัยเกษียณมาเรียนกันกับครูเล็กนะคะครูเล็กมาชวนเพื่อนๆ ผัดผักปวยเล้งค่ะ กับปลาดอลลี่ค่ะ เมนูปลานะคะ เพื่อสุขภาพของคนในครอบครัวแล้วก็ตัวเราด้วยเนาะทั้งผักทั้งปลานะคะ มีประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะ มาดูวิธีทำนะคะง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาดอลลี่แบบชิ้นนะคะครูเล็กซื้อมาจากแมคโครค่ะ เขาจะเป็นแบบแช่แข็งนะคะ เราก็มาทำละลายก่อนโดยการวางไว้เฉยๆเลยค่ะครูเล็กวางไว้ในตู้เย็น ช่องธรรมดาค่ะ เขาก็จะละลาย เสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาดนะคะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะ แล้วก็ ตั้งหม้อน้ำมันได้เลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอาปลาดอลลี่ที่เรา สะเด็ดน้ำไว้แล้วเนี่ยมาคลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดเลยค่ะ เราทอดพอเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะเก็บเขาไว้ก่อนค่ะ กลับด้านด้วยนะคะ กลับด้านเสร็จแล้วพอเขาเหลืองทั้งสองด้านแล้วเนี่ยเราก็จะพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ แต่จริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีน้ำมันหรอกเพราะว่าเราใช้แป้งทอดกรอบในการทอด เขาก็จะไม่มีน้ำมันมาเกาะให้เยิ้มๆนะคะ เนี่ยค่ะคุณเล็กทอดเสร็จแล้วก็ พักเขาไว้ก่อน แล้วเราก็มาจัดการกับผักปวยเล้งของเราค่ะ ซื้อมาจากแมคโครเหมือนกัน เขาลดราคาค่ะ คุณเล็กก็ไปเจอมาโอ้โชคดีมากเลยได้ทานผักปวยเล้งในราคาที่ไม่แพงนะคะ ถ้าเราไปซื้อตามร้านชาบูเนี่ยไปสั่งนะ โอ้ ไม่กี่ก้านเนาะ ราคาก็สูงอยู่ วันนี้เลยได้ผักปวยเล้งสมใจเลยค่ะ มาเป็นหอบเลย ก็เอามาตัดโคนออกก่อนนะคะ แล้วก็ไปล้างให้สะอาดค่ะ ก็จะมีใบเหลืองนิดหน่อยนะคะ คุณเล็กก็เลือกออก แล้วก็ไปล้างค่ะ ไปล้างให้สะอาดเลย ปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็เอามาหั่นค่ะ นี่ค่ะ ต้นหนึ่งคุณเล็กก็จะหั่นประมาณ 3-4 ชิ้นนะคะ แบ่ง 3-4 ส่วนนะคะ เหมือนเราผัดผักบุ้งนะคะ เพื่อนๆก็คงผัดเป็นแล้วล่ะคุณเล็กว่า แต่ว่าวันนี้เป็นหนึ่งเมนูที่เราเอามาแนะนำไงคะ เมนูผักปลาของเราเนาะ เนี่ยค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมผัดกันนะคะ ก่อนจะไปผัดเราก็ทุบ นี่ค่ะ ทุบกระเทียมก่อน หั่นพอหยาบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะเดียวก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลิ้งน้ำมันให้ทั่วก้นกระทะเลยค่ะครูเล็กมีวิธีทำให้กระทะไม่ติดนะคะ มีเดี๋ยวครูเล็กทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอากระเทียมใส่ลงไปค่ะ พอเหลืองปุ๊บเราก็ใส่ผักปวยเล้งของเราลงไป แล้วก็ปรุงรสได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกง่ายมากเลยค่ะ ครูเล็กก็แค่ใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วนะคะ แล้ววันนี้ครูเล็กก็จะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ น้ำตาลเราก็ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ แต่ว่าครูเล็กก็เติมเพื่อที่ไปเพิ่มรสชาติเขา นิดหน่อยอะค่ะ แล้วเราก็ผัดให้ผักของเราสลบนะคะ แล้วผักปวยเล้งนี้เขาก็จะสุกเร็วค่ะ พอผัดไปแล้วเขาก็จะมีน้ำออกมา ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ชิมรสให้พอใจเลยนะคะ ชิมรสตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาปลาที่เราทอดเอาไว้อะค่ะ ใส่ลงไป เราสามารถทำได้สองแบบนะคะ อันนี้ครูเล็กใส่ปลาลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ผัดให้เข้ากับผักเลยค่ะ น้ำผัดเขาก็จะซึมเข้าไปที่ตัวปลานะคะ ก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆจะผัดผักแล้วก็มาราดบน ปลาที่เราทอดไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ครูเล็กแบ่งทำเป็นสองแบบเลยค่ะ เนี่ยนี่ก็เสร็จแล้วครูเล็กก็ดับไฟแล้วค่ะ แล้วก็มาตักเสิร์ฟเลย เนี่ยค่ะ จานทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นอันที่เราไปผสมกันในกระทะ ส่วนทางขวามือนี้ก็คือเป็นผักปวยเล้งที่ครูเล็กผัด แล้วก็เอามาวาง ไว้บนเนื้อปลาที่เราทอดแล้วอะค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะสองแบบเลย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ชอบแบบเข้าเนื้อก็ฝั่งนู้นเลยค่ะ แต่ถ้าชอบแบบเป็นผักและเป็นปลาเป็นชิ้นๆก็ฝั่งนี้เลยนะคะ เป็นเมนูผักปลาที่ครูเล็กนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ลองทำดูเนาะอยู่บ้านกันนะคะ แล้วเราก็ลองทำดูค่ะทำให้ลูกหลานเราทานนะคะ ตั้งกิจกรรมในครอบครัวของเราได้ด้วยค่ะ ลูกหลานมาช่วยกันเด็ดผักมาช่วยกันหั่นนะคะ แล้วเราก็ผัดด้วยกันทานด้วยกันค่ะ ก็จะมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้ครูเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ